มาเดี๋ยววันนี้กูมาสุ่มกิจกรรมพลั่วม่วงที่กูบอกว่ากูจะแจกตั้งแต่คลิปที่แล้วไลฟ์พวกมึงอะคอมเมนต์กันมา โดยคอมเมนต์อะมันก็มีอยู่ประมาณ 10-15 คนนั่นแหละ กูก็คัดเหลือแค่ 5 คอมเมนต์ เพราะว่าหนึ่งเลยชื่อบางคนแม่งชื่ออ่านไม่ออก ชื่อเป็นจุด บางคนแม่งก็เป็น user อย่างเงี้ย แล้วก็2เลยเหตุผลส่วนตัว ก็เลยคัดเหลือแค่ 5 คนพอเราจะมีข้าวปั้น บอย เจ้าแมว เบส แล้วก็ไอฝันดีนี่ชื่อเต็มแม่งแล้ว ฝันร้ายเจอผี ฝันดีเจอผม โดยการสุ่มของกูกูจะคัดออกทีละคนทีละคนทีละคนจนเหลือคนสุดท้าย ใครเหลือคนสุดท้ายมึงเอาพลั่วไปเลย แล้วก็ข้างล่างไม่ต้องสงสัยไอ้เหี้ยกูไม่โดเถื่อน ไป เริ่มสุ่ม ใครเป็นคนแรก อ้าว เรียบร้อย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ได้ไปต่อ มึงอด ไป ไอ้ฝันร้ายเจอผี มึงฝันร้ายไป มา กูไปแบบไม่รีรอ ไปกันต่อ ใครจะเป็นรายต่อไป อ้าว ระหว่าง ยังไง โอเค ไม่ต้องลุ้นเยอะ ขอแสดงความเสียใจนะครับผม เจ้าแมว มึงอดไป เหลืออยู่3คน ไปกันต่อ อ้าว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณเบส มึงอดไป ตอนนี้เหลืออยู่2คนแล้ว ระหว่างบอยกับข้าวปั้น ไป ไป ใคร โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม อุตส่าห์พามาถึงเกือบรอบสุดท้ายแล้ว โอ้ ขอแสดงความเสียใจจริงนะครับผม มึงอด ไป เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผม คุณข้าวปั้นนะ ส่งชื่อเราบอกมา เดี๋ยวเอาพวกไปให้ แล้วก็ใครที่ไม่ได้อยู่ในกรงล้อนี้ หรือว่าคนที่โดนคัดออก มึงไม่ต้องเสียใจ กูมีวิธี ใครที่ต้องการปืนพก ปืนกล ลูกซอง RPG ไม่มี เฮียมีอยู่แค่นี้นะ ใครต้องการอาวุธในแบบ blockspin นะ หรือกระสุนน่ะ นี่เลยกูมีร้านแนะนำร้านโอเทาโรช็อป ก็ร้านกูเองนั่นแหละ โดยจะมีขายพวกกระสุน ปืนพกกล ซองพกดำพกขาว สไนฟงสไนฟ้า ของม่วงก็มีแต่ของทองยังไม่มี โดยร้านก็จะเปิดตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งจนถึง 5 ครึ่ง ถ้าหลังจากนี้มึงไม่ต้องทักกูจะเล่นเกมอื่นนะ ใครที่สนใจพิมพ์มาเลยโอเทาโรช็อป V2 ใครที่สนใจทักมา แล้วก็ใครที่รอดูเล่นรุ่นใหญ่ตอน 2 ใน YouTube ลงก่อน ฝากติดตามด้วย